สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครูอดิศักดิ์สุขวิสุทธิ์หรือว่าครูแม็กนะครับคลิปนี้ครูแม็กจะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักกับความกดอากาศและอัตราเร็วลมว่ามีลักษณะอย่างไรเหตุใดลมจึงเคลื่อนที่เร็วต่างกันไปติดตามกันเลยครับ นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่าอากาศมีแรงกระทำต่อวัตถุอย่างไรถ้ายังไม่ทราบเดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากการทำกิจกรรมนี้กันครับ
ตอน อากาศมีแรงกระทำต่อวัตถุอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม เจาะรูบริเวณส่วนปลายถุงพลาสติกโดยไม่ให้ถุงรั่ว แล้วใช้ขอเกี่ยวของเครื่องชั่งสปริงเกี่ยวรูถุงพลาสติก จากนั้นกลับถุงพลาสติกจากด้านนอกเป็นด้านใน โดยให้รูที่เจาะและเครื่องชั่งสปริงอยู่ด้านใน ใส่ถุงพลาสติกพร้อมเครื่องชั่งสปริงลงไปในขวดแก้ว พับปากถุงส่วนที่เลยพ้นปากขวดแก้วลงมาด้านข้างขวด วางขวดแก้วในแนวตั้ง ดึงถุงพลาสติกออกจากขวดแก้ว โดยใช้เครื่องชั่งสปริง บันทึกแรงที่ใช้ดึง รีดถุงพลาสติกให้แนบกับด้านข้างและก้นขวดแก้วให้มากที่สุด แล้วใช้ยางรัดปากขวดแก้วกับถุงพลาสติกให้แน่น ให้คาดคะเนว่า ถ้าดึงถุงพลาสติกในขวดแก้วขึ้นจากก้นขวดแก้วจะใช้แรงมากกว่าหรือน้อยกว่าเมื่อเทียบกับการดึงในครั้งที่หนึ่ง บันทึกผลการคาดคะเน วางขวดแก้วในแนวตั้ง ดึงถุงพลาสติกออกจากขวดแก้วโดยใช้เครื่องชั่งสปริง บันทึกแรงที่ใช้ดึง จัดขวดแก้วให้อยู่ในลักษณะต่างๆ จากนั้นใช้เครื่องชั่งสปริงเพื่อดึงถุงพลาสติกขึ้นจากก้นขวดแก้ว บันทึกแรงที่ใช้ดึง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทำกิจกรรมกันได้หรือเปล่า ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนความรู้หลังทำกิจกรรมกัน ว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้อ หนึ่ง แรงที่ใช้ในการดึงถุงพลาสติกออกจากขวดโหล ก่อนและหลังการรีดถุงพลาสติกให้แนบไปกับขวดโหล แล้วใช้ยางรัด มีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะเหตุใด หากนักเรียนต้องการใช้เวลาคิดในการตอบคำถาม ให้กดเครื่องหมายพักเพื่อตอบคำถาม เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้ว ให้กดเครื่องหมายเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยครับ คำตอบก็คือมีความแตกต่างกันครับ โดยก่อนที่จะรีดถุงพลาสติกแนบกับขวดโหล สามารถดึงถุงพลาสติกออกได้ง่าย ใช้แรงน้อย แต่หลังจากรีดถุงและใช้ยางรัด ดึงออกได้ยากกว่า ต้องใช้แรงมากกว่า เพราะหลังรีดถุง อากาศระหว่างถุงด้านนอกกับผนังด้านในของขวดจะไม่มีหรือมีน้อยมาก อากาศภายนอกมีแรงดันต้านการดึงถุงพลาสติกออกจากขวดนั่นเองครับ ข้อสอง เมื่อจัดขวดโหลให้อยู่ในลักษณะต่างๆ แรงที่ใช้ในการดึงถุงพลาสติกออกจากขวดโหล เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร คำตอบก็คือไม่แตกต่างกันครับ เนื่องจากไม่ว่าจะจัดขวดโหลให้อยู่ในลักษณะไหน อากาศก็จะมีแรงกระทำต่อถุงพลาสติกในทุกทิศทางเสมอ ข้อสาม จากกิจกรรมสรุปได้ว่าอย่างไรครับ จากกิจกรรมนะครับ เราจะสรุปได้ว่าการดึงถุงพลาสติกขึ้นจากก้นขวด โดยไม่รีดถุงให้แนบสนิทกับด้านในของขวด พบว่าใช้แรงดึงน้อยกว่า เมื่อเทียบกับการดึงเมื่อรีดถุงให้แนบไปกับด้านในของขวด และใช้ยางรัดปากขวดกับถุงพลาสติก เมื่อเอียงขวดในทิศทางต่างๆ พบว่าใช้แรงดึงถุงพลาสติกเท่ากันทุกทิศทางครับ นอกจากอากาศเป็นสสารที่มีสมบัติคือ มีมวล ปริมาตร และต้องการที่อยู่แล้ว อากาศยังมีสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือ มีแรงกระทำต่อวัตถุด้วยครับ อากาศมีแรงดันในทุกทิศทาง แรงที่อากาศกระทำต่อพื้นที่หนึ่งตารางหน่วย เรียกว่าความดันอากาศ air pressure มนุษย์ใช้ประโยชน์จากความดันอากาศในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นตัวติดผนังหรือล้อรถจักรยานยนต์เป็นต้น ความดันอากาศยังส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เช่น เมื่อนั่งรถจากพื้นราบขึ้นไปยังภูเขา หรือขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นสูงๆ อาจทำให้เกิดอาการหูอื้อ เราลองมาสำรวจความดันอากาศในแต่ละระดับความสูง จากระดับทะเลว่าเป็นอย่างไรกันนะครับ โดยให้นักเรียนศึกษาข้อมูลความดันอากาศในแต่ละระดับความสูง จากตารางแสดงความดันอากาศณระดับความสูงต่างๆจากระดับทะเล แล้วเราลองมาช่วยกันตอบคำถามสิครับว่าในแต่ละความสูง ความดันอากาศมีลักษณะอย่างไร หากนักเรียนต้องใช้เวลาในการศึกษาข้อมูล ให้กดเครื่องหมายพักเพื่อศึกษาข้อมูล เมื่อศึกษาข้อมูลเสร็จแล้ว ให้กดเครื่องหมายเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยครับ คำถามแรกนะครับ ความดันอากาศณระดับความสูงต่างๆจากผิวโลกมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร ความดันอากาศณระดับความสูงต่างๆจากผิวโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยเมื่อระดับความสูงเปลี่ยนแปลง ความดันอากาศก็มีค่าเปลี่ยนแปลงด้วย เมื่อระดับความสูงจากระดับทะเลต่ำ ความดันอากาศจะสูง แต่ถ้าระดับความสูงจากระดับทะเลมาก ความดันอากาศจะต่ำครับ คำถามต่อไปนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างความดันอากาศกับความสูงจากพื้นโลกควรเป็นอย่างไรครับ คำตอบก็คือ เมื่อความสูงมาก ความดันอากาศจะต่ำ เมื่อความสูงน้อย ความดันอากาศจะสูง เนื่องจากความหนาแน่นของอากาศจะลดลงตามความสูง เหมือนอย่างเช่นที่นักเรียนเห็นในแผนภาพด้านล่างขวามือนี้นะครับ เมื่อความสูงจากผิวโลกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศจะมีค่าลดลงครับ คำถามสุดท้ายนะครับ นักเรียนคิดว่าความดันอากาศเกี่ยวข้องอย่างไรกับอาการหูอื้อ เมื่อขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นสูงๆของตึก สาเหตุที่เราหูอื้อนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อระดับความสูงเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ความดันอากาศภายนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่ความดันอากาศภายในร่างกายเปลี่ยนแปลงได้ช้า ความดันอากาศภายในร่างกายมีค่าสูงกว่าความดันอากาศภายนอก จึงทำให้เกิดอาการหูอื้อนั่นเองครับ ความดันอากาศขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของอากาศ โดยบริเวณผิวโลกมีความหนาแน่นของอากาศมากกว่าบริเวณที่อยู่สูงขึ้นไป จึงส่งผลให้ความดันอากาศมีค่าลดลงเมื่อระดับความสูงเพิ่มขึ้น นักเรียนอาจเกิดอาการหูอื้อเมื่อเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปยังพื้นที่ที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากร่างกายปรับตัวไม่ทัน ทำให้ความดันอากาศภายในร่างกายมีค่าแตกต่างจากความดันอากาศภายนอกครับ หากใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวบนภูเขาสูงๆ ลองไปสังเกตกันดูนะครับ เมื่อเรานำขนมขบเคี้ยวขึ้นไปบนภูเขาสูงๆ ซองขนมจะเกิดการพองใหญ่ขึ้นกว่าตอนที่อยู่ด้านล่าง นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เกิดจากค่าความดันอากาศที่แตกต่างกัน ระหว่างความดันอากาศภายในซองขนมกับความดันอากาศภายนอกครับ อุปกรณ์วัดความดันอากาศ เรียกว่าบารอมิเตอร์ บารอมิเตอร์มีหลายชนิดนะครับ เช่น บารอมิเตอร์ปรอท แอนิรอยด์บารอมิเตอร์ บารอกราฟ ซึ่งหลักการในการบอกค่าความดันอากาศจะแตกต่างกันไปในแต่ละชนิดครับ เราใช้ความรู้เรื่องความดันอากาศในการสร้างบอลลูนให้ลอยอยู่ในอากาศ โดยการทำให้อากาศภายในบอลลูนได้รับพลังงานความร้อน เมื่ออากาศได้รับพลังงานความร้อน อากาศจะเคลื่อนที่กระจายทั่วทุกทิศทาง ส่งผลให้จำนวนอนุภาคอากาศต่อปริมาตรลดลง ความดันจึงลดลงด้วย ส่งผลให้อากาศร้อนในบอลลูนมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศที่อยู่ข้างนอกโดยรอบ บอลลูนจึงลอยสูงขึ้นไปในอากาศครับ การเปลี่ยนแปลงความดันอากาศส่งผลให้เกิดลม ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงความดันอากาศมีความสัมพันธ์กับลมอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากการทำกิจกรรมเรื่องเหตุใดลมจึงเคลื่อนที่เร็วต่างกัน ตามวิดีโอนี้กันเลยครับ
ตอน เหตุใดลมจึงเคลื่อนที่เร็วต่างกัน วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ม้วนแผ่นใสหนึ่งแผ่นเป็นท่อ และเจาะรูตรงกึ่งกลาง ทำเครื่องหมายที่ระยะ สิบ เซนติเมตร จากรูตรงกลางทั้งสองด้าน เจาะรูขวดพลาสติก ที่ระดับความสูง สองในสาม ของขวด แล้วนำท่อแผ่นใสสอดเข้าไปในขวดพลาสติกสองใบ นำชุดอุปกรณ์ไปวางในขัน รินน้ำอุณหภูมิห้องและน้ำร้อนจัดลงในขันใบที่หนึ่งและสองตามลำดับ จัดเป็นชุดทดลองที่หนึ่ง โดยให้ระดับน้ำในขันสูงประมาณ สาม เซนติเมตร ตั้งชุดทดลองทิ้งไว้ ยี่สิบ วินาที จุดธูปและแหย่ก้านธูปเข้าไปในรูที่เจาะไว้ตรงกลางของท่อแผ่นใส เพื่อให้ควันเข้าไปในท่อ บันทึกเวลาที่ควันธูปเคลื่อนที่จากจุดกึ่งกลางไปยังเครื่องหมายที่ระยะ สิบ เซนติเมตร ทำซ้ำอีกครั้งโดยเปลี่ยนอุณหภูมิของน้ำในขันใบที่หนึ่งและสอง เป็นน้ำเย็นจัดและน้ำร้อนจัดตามลำดับ จัดเป็นชุดทดลองที่สอง โดยก่อนการทดลองให้คาดคะเนว่าควันธูปจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลง บันทึกเวลาที่ควันธูปเคลื่อนที่จากจุดกึ่งกลางไปยังเครื่องหมายที่ระยะ สิบ เซนติเมตร ทำซ้ำอีกครั้งโดยใช้แผ่นใสอีกสองแผ่นม้วนเป็นท่อต่อที่ปลายของท่อแผ่นใสอันเดิม จัดเป็นชุดทดลองที่สาม โดยก่อนการทดลองให้คาดคะเนว่าควันธูปจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลงเมื่อเทียบกับชุดทดลองที่สอง บันทึกเวลาที่ควันธูปเคลื่อนที่จากจุดกึ่งกลางไปยังเครื่องหมายที่ระยะ สิบ เซนติเมตร
หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมเรื่องเหตุใดลมจึงเคลื่อนที่เร็วต่างกันจบไปแล้วนั้น เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันทบทวนความรู้หลังทำกิจกรรมกันนะครับ ข้อหนึ่ง จากชุดทดลองที่หนึ่ง อากาศในท่อใสมีทิศทางการเคลื่อนที่อย่างไร ทราบได้อย่างไรครับ คำตอบก็คือ อากาศในท่อใสมีทิศทางการเคลื่อนที่จากขันใบที่ใส่น้ำอุณหภูมิห้องไปยังขันใบที่ใส่น้ำร้อน สังเกตได้จากการเคลื่อนที่ของควันธูปครับ ข้อสอง จากชุดทดลองที่หนึ่ง ความดันอากาศในขวดใบใดมีค่าสูงกว่า เพราะเหตุใด ความดันอากาศในขวดใบที่แช่น้ำอุณหภูมิห้องมีค่าสูงกว่า เนื่องจากอุณหภูมิอากาศมีค่าต่ำกว่าครับ ข้อสาม การเคลื่อนที่ของอากาศในท่อใสมีความสัมพันธ์กับความดันอากาศอย่างไร นักเรียนตอบถูกกันไหมครับ การเคลื่อนที่ของอากาศในท่อใสมีความสัมพันธ์กับความดันอากาศก็คือ อากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันอากาศสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีความดันอากาศต่ำกว่านั่นเองครับ ข้อสี่ อัตราเร็วลมในชุดทดลองที่หนึ่งและสอง ชุดใดมีค่ามากกว่า เพราะเหตุใด และคำตอบในข้อสี่ก็คือ อัตราเร็วลมในชุดทดลองที่สองมีค่ามากกว่า สังเกตจากควันธูปใช้เวลาน้อยกว่าในการเคลื่อนที่ไปยังเครื่องหมายที่ระยะ สิบ เซนติเมตร เพราะความแตกต่างของความดันอากาศในขวดทั้งสองของชุดทดลองที่สองมีมากกว่าครับ ข้อห้า อัตราเร็วลมในชุดทดลองที่สองกับชุดทดลองที่สาม ชุดใดมีค่ามากกว่า เพราะเหตุใด คำตอบก็คือ อัตราเร็วลมในชุดทดลองที่สองเร็วกว่าในชุดทดลองที่สาม เพราะว่ามีความยาวของท่อสายน้อยกว่าทำให้บริเวณที่มีความดันแตกต่างกันอยู่ใกล้กันมาก ลมจึงเคลื่อนที่เร็วกว่านั่นเองครับ และมาถึงคำถามข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ จากกิจกรรมสรุปได้ว่าอย่างไรครับ จากกิจกรรมนะครับ เราสรุปได้ว่า อัตราเร็วลมในชุดทดลองที่สองเร็วกว่าในชุดทดลองที่หนึ่ง ความแตกต่างของความดันอากาศในขวดทั้งสองใบของชุดทดลองที่สองมีมากกว่าชุดทดลองที่หนึ่ง และอัตราเร็วในชุดทดลองที่สองเร็วกว่าชุดทดลองที่สาม โดยระยะห่างระหว่างขวดทั้งสองใบของชุดทดลองที่สองน้อยกว่าชุดทดลองที่สามครับ ในทางอุตุนิยมวิทยาเรียกความดันอากาศว่าความกดอากาศ ลมจะมีทิศทางเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงกว่าไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกว่า อัตราเร็วลม wind speed ขึ้นอยู่กับความแตกต่างระหว่างค่าความกดอากาศของสองบริเวณที่ลมเคลื่อนที่ไป และระยะห่างระหว่างสองบริเวณนั้น หากความแตกต่างระหว่างค่าความกดอากาศของสองบริเวณมีค่ามาก ลมจะมีอัตราเร็วสูง ถ้าระยะห่างระหว่างสองบริเวณมีค่ามาก ลมจะมีอัตราเร็วต่ำ ลักษณะของพื้นที่ที่ลมเคลื่อนที่ผ่าน ก็จะส่งผลต่ออัตราเร็วและทิศทางลมนะครับ ถ้าพื้นที่ใดมีสิ่งกีดขวางเส้นทางการเคลื่อนที่ของลม จะทำให้ลมเคลื่อนที่ช้าลง และเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ ในบางพื้นที่ที่มีลมแรง อาจมีการปลูกต้นไม้เพื่อป้องกันอันตรายจากลมได้นะครับ ศรลม wind vane เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจวัดทิศทางลม โดยปลายลูกศรจะชี้ไปยังทิศทางที่ลมพัดมา นักเรียนลองดูตามในภาพนี้นะครับ เป็นตัวอย่างศรลมที่บางแห่งจะติดตั้งไว้ตามหลังคาบ้าน หรือรั้วหน้าบ้านครับ ส่วนภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ เรียกว่ามาตรวัดลมหรือ anemometer เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจวัดอัตราเร็วลม ส่วนมากจะประกอบไปด้วยถ้วยรูปครึ่งทรงกลม จำนวนรอบการหมุนของถ้วยจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับอัตราเร็วลมครับ เราลองมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ อากาศมีแรงดันในทุกทิศทาง แรงที่อากาศกระทำต่อพื้นที่หนึ่งตารางหน่วย เรียกว่าความดันอากาศ ความดันอากาศขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของอากาศ โดยบริเวณผิวโลกมีความหนาแน่นของอากาศมากกว่าบริเวณที่อยู่สูงขึ้นไป ส่งผลให้ความดันอากาศมีค่าลดลงเมื่อระดับความสูงเพิ่มขึ้น ในทางอุตุนิยมวิทยา เรียกความดันอากาศว่าความกดอากาศ ลมมีทิศทางการเคลื่อนที่ออกจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกว่า อัตราเร็วลมขึ้นอยู่กับความแตกต่างระหว่างค่าความกดอากาศของสองบริเวณที่ลมเคลื่อนที่ และระยะห่างระหว่างสองบริเวณนั้น หากความแตกต่างระหว่างค่าความกดอากาศของสองบริเวณมีค่ามาก ลมจะมีอัตราเร็วสูง และถ้าระยะห่างระหว่างสองบริเวณมีค่ามาก ลมจะมีอัตราเร็วต่ำ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนทุกคน คลิปนี้เราก็ได้รู้จักเรื่องความกดอากาศ และสาเหตุที่ทำให้ลมเคลื่อนที่เร็วต่างกันไปแล้วนั้น สนุกไหมครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ